ดูดูดูเจ๊ทำอะไร
หาหอย
โอ้ยเป็นไงหอยอะไรเดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ยตัวใหญ่ไหมมีตัวใหญ่ๆไหมเจ๊
นี่ตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มเลย
ไหนโอ้ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย
ว่า
มาใกล้ๆเดี๋ยวดูกันเร็วดูดูดูหอยไปไหนหอยนาลงผมกิ้งไม่แน่เลยเนี่ย
เอาไปทำอะไรขั้นบันไดลงอยู่
เอาเร็วเอา กลัวกลัวไหนไหนมีเอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ในกระสอบก็มีอยู่ในกระสอบ
เอาในกระสอบมาให้น้องให้ดูหน่อยเร็วโอ้โห
เอาไปให้พี่เขาดูหน่อย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาไปทำอะไรกินนะคะ เอาไปผัดมากอันนี้หอย
เอาหนูมาเทตรงนี้หนูมาเทตรงนี้เร็ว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 มาเดี๋ยวดูกันเร็วเดี๋ยวมาดูกันครับ เจ๊เขาหาหอยนะครับพอดีนี่น้องเขาช่วยแม่หาหอยนี่ผมก็มาขอถ่ายนี่ครับคุณผู้ชมมาตาอ้วนมาขอถ่ายริมนาริมคลองเลยครับคุณผู้ชมดูนะนี่เห็นไหมวิถีชาวบ้านหาหอยกันนะครับนี่ดูเป็นหอยนาเนี่ยหอยนาเปิดดูเลย เปิดดูเลยเปิดดูเลย
ไปกินไหมผักบุ้ง
นี่ไหน
แกงอยู่บนรถ
ผักบุ้งก็มีละโอ้โหสุดยอดไหนดูโอ้ยอันนี้หอยอะไรเขาเรียกหอยอะไรไอ้ยาวๆนี่เรียกหอยอะไรเจ๊เนี่ย
นี่ธรรมชาติ หอยไม่รู้เรียกหอยอะไรไม่รู้แต่ว่าผัดได้
หอยกาบ
หอยกาบใช่ไหมประมาณนั้นแหละเนาะ อุ้ยหอยขม
อันนี้หอยขม
หอยขมเต็มเลยหอยโขง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่โอ้ยดูดิหยิบขึ้นมาหยิบมาหยิบมา
โอ้ได้เยอะนะเนี่ยโอ้
หยิบมาหยิบมาโอ้ย น่ากินคุณผู้ชมดูดิตัวเบ้อเลยเต็มมือเลยครับคุณผู้ชมโอ
ธรรม้ชาตินะเนี่ย
ย สุดยอดเลย เป็นยังไงตาอ้วนมาขอถ่ายพี่เขาเนี่ยเดี๋ยว เอารางวัลไปแลกกับน้องเขานี่ โอเคเอาไปเอารางวัลมาให้น้องเขาหน่อยเขาหิวข้าวมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเอาสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆสตรอเบอรี่ลูกเท่าหอยโข่งเนี่ยเอามาแบ่งเอามาแบ่งเอาซื้อจากแมคโครมา เอา เอา แล้วได้อะไรอีกไหมเนี่ยดูดิยกมาดูหน่อยสิเจ๊
อ๋อเนี่ย
เนี่ยได้อีกแล้วเห็นไหมเนี่ยมันงมไม่ยากนะริมคลองคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดู วิถีชาวบ้าน ผมชอบมากเลยแบบเนี้ยการมาถ่ายแบบเนี้ยครับคุณผู้ชม นี่ครับดูนะเดี๋ยวเอาของมาแลก ให้แฟนเขาไปเอาของมาให้น้องกินน้องก็เหมือนหิวข้าวไม่ได้เป็นไม่เหมือนจะเป็นลมอย่างนี้ มา โอเคนี่ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆดูหอยอ่ะดูดิอ่ะน้องอุ๋งดูดิอ่ะน้องอุ๋งดูดิอ่ะดูอ่ะดูอย่าหล่นไปนะ อ่ะเปิดดูดิเป็นยังไงเนี่ยกินได้ไหมลูก เนี่ยเห็นไหม วิถีชาวบ้านเห็นไหม เนี่ยน้องเอาไปเลยนี่ดูสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ของน้องมีอยู่ของน้องมีของน้องมี
ของน้องมี
ของน้อง
เข้าใจผิดว่ะ
มีในรถ
โอเค ขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับครับคุณผู้ชมเรามาถ่ายวิถีชาวบ้านนะครับ แถวบ้านผมนะครับก็จะมีคลองนะครับ ก็จะมีคนมาหาปลาหาหอย ธรรมชาติสร้างสิ่งของให้เราเนี่ยหาเลี้ยงชีพได้ตลอดครับคุณผู้ชม นี่ครับ
หอยฟาร์มหอย
ใช่ใช่มีปลาด้วยเหรอ ลงข่ายลงอะไรก็ได้นะเจ๊เนาะ โอเค ไปล่ำลากันครับสวัสดีครับ